ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผม สำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่หรือว่าผู้ชมที่ติดตามช่างบิ๊กมานานแล้วนะครับผม ก็สวัสดีครั้งวันนี้มา ติดตั้งอยู่ที่ อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม L50 SP รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับผม ก็เดิมๆลูกค้านะครับผมมีรถเก่าอยู่แล้วนะครับผม ก็ขายรถเก่านะครับผมเพราะว่ารถเก่า กลัวติดโบไปแล้วมีปัญหาเครื่องร้อนนะครับก็สุดจัดจริงๆครับผม ขายรถเก่าซื้อรถใหม่นะครับผมติดโบนะครับผม เห็นไหมผานพวนยังเป็นของรุ่นเก่านะครับผมของคือรุ่น L47 นะครับผม ออกจากนาน้ำ ที่ทำอยู่ลพบุรีก็ มากินงานดันหน่อยนะครับผม ก็เรื่องปัญหาความร้อนไม่มีนะครับผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับ ความร้อนก็อยู่ระดับครึ่งหนึ่งนะครับผมทั้งวันนะครับผมยกเว้นแต่ฝุ่นตันนะครับ ตะแกรงหม้อน้ำ ถึงจะมีความร้อนนะครับผม ดินด้านล่างเป็นดินเหนียวนะครับผมช่างโพดเพิ่งไถพรวนขึ้นมาต่างจังหวัด งานต่างจังหวัดงานส่ง ถ้าใครไม่รีบนะครับผม ก็เป็นงานติดตั้งได้แต่ถ้าใครรีบนะครับรีบใช้นะครับผม ก็เป็นงานส่งนะครับติดตั้งเองไม่ได้ยากนะครับผมไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย ต้องใช้อะไรบ้างติดตั้งยุ่งยากไหมก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม ช่างมีบอกทุกอย่าง ขอแค่ลูกค้ามีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ พอเป็นช่างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เสียงก็จะดุดันกว่านะครับผม บางคนก็ชอบเนาะบางคนก็ไม่ชอบนะครับผม ถ้าสำหรับงานปั่นนะครับผมสเต็ปนี้จบ ความแรงก็เหลือๆนะครับผม เหลือๆแล้ว ส่วนปัญหาเครื่องร้อนงานหล่มก็ไม่มีปัญหานะครับ ช่างก็ลงรีวิวไว้นะครับผมลงรีวิวไว้ที่ไปทำลพบุรีอยู่ 3-4 คันนะครับผมก็เลื่อนๆเข้าไปดูนะครับผม ว่าเทอร์โบมีหลายสเปคแล้วแต่คนจะใช้นะครับ บางคนก็อยากทำ ครั้งเดียวจบ บางคนก็อยากทำหลายรอบนะครับผม เพราะว่าหลายๆอย่างผมก็เจอมานะ ก็เหมือนลูกค้าติดโบเล็กของผมไปนะติดโบเล็กไป พอปีต่อไปจะมาอัพเป็นโบใหญ่ แล้วจะเอาโบเล็กมา turn แบบนี้มันก็ไม่ได้นะลูกค้า เพราะทุกอย่างมันก็คือมันใช้งานแล้วเนาะเราต้องคิดถึงหน่อยไม่ใช่ว่าเฮ้ยปีนี้ติดโบเล็กปีหน้าเพิ่มเงินอีกสัก 5,000 เอาเป็นโบขงซิ่งอันนี้ไม่ได้นะครับลูกค้า ทุกอย่างการใช้มันมีการสึกหรอนะครับผม ถ้าจะทำก็คือทำให้มันจบนะครับ ว่าช่างเองก็เจออะไรหลายๆอย่างนะครับผม บางทีผมก็ไม่ได้เป็นคนแข็งข้อเกินไปนะใครที่รู้จักผมดีนะ ถ้ามีปัญหาโบพังอะไรพวกนี้โอ้โหร้านผมเคลมอย่างเร็วนะครับไม่เคยถามเยอะ ยกเว้นแต่ลูกค้าแหละครับผมที่มีปัญหาเยอะ นะครับผมกล้าบอกเลย แต่สำหรับผมนะครับให้แต่บอกว่าโบพังผมจะเคลมไปก่อนรอบแรก ถ้ารอบ2ยังพังอีกก็แสดงว่าเป็นที่คนขับไม่คนขับก็รถนะครับผมมันมีอยู่แค่นั้นนะครับ งานเทอร์โบมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ติดโบนะครับผม อยากทำครั้งเดียวจบก็คืออดใจนิดนึงก็เก็บเงินทำจบนะครับหรือใครพอใจกับโบเล็กก็จัดโบเล็กไปตามงบนะครับผม ดีไม่ดีอยู่ที่คนขับนะครับผม มันพังเราก็ซ่อมนะครับผม เพราะว่าทุกอย่างผมคิดเผื่อระยะยาวให้ลูกค้าไว้แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเลยว่า ติดโบไปแล้ว เครื่องจะพังไหมนะครับผมก็คือเราคิดเผื่อไว้แล้วถ้าลูกค้าขับแล้วก็ดูแลตามที่ผมแนะนำไปนะ ก็ไม่มีปัญหานะครับผม ส่วนใหญ่ครับผมมันขับหลายคนแล้วก็กองไม่เป่านะครับผม น้ำมันเครื่องยี่ห้อแพงๆก็ไม่กล้าซื้อใส่นะครับผม ติดโบไปก็ 2-3 หมื่นนะโอ้อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับผม นะครับสำคัญเลยน้ำมันเครื่องกอง โซล่าพวกนี้นะครับผมสำคัญที่สุดเลย บางคนใช้รถโอ้โหใช้อย่างเดียว น้ำมันเครื่องแกลลอนละ900หรือแกลลอนละ1,000เนี่ยไม่กล้าเปลี่ยนแต่ซื้อโบหลักเกือบ 20,000 นะครับผม ส่วนน้ำมันเครื่องผมแนะนำยี่ห้อข้างนอกนะ คุณภาพมันดีกว่า ถ้ารถโบนะ ผมจะแนะนำทุกคนนะครับผมว่ายี่ห้ออะไรมันดีกว่าคือผมลองมาหมดแล้ว งานร้อนๆนะครับงานร้อนๆถ้าผมแนะนำนะถ้าเป็นงานร้อนๆนะไม่ Liqui Moly ก็วอลเวอรีนนะครับจบ งานที่แบบปั่นนานร้อนๆน้ำมันเครื่องพวกนี้มันคล้ายๆเหมือนกับ มันทนอุณหภูมิร้อนได้นะครับผม แล้วสารหล่อลื่นมันไม่เปลี่ยน ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบ